สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีจ้า
อยู่ไหนจ้าวันนี้
วันนี้เนาะวันนี้เราจะไป อยุธยา เราพูดจริงนะ เราได้ยินหลวงพ่อรวยมานานแล้วเนาะแต่ เรายังไม่เคยไปกันเลยสักครั้งหนึ่งเนาะ แล้วทางที่อยุธยาก็ใกล้เนาะเราก็ยังไม่เคยไปแถมตอนนี้อยุธยามีอีกหนึ่งที่ที่เขาดังกันใน TikTok ก็คือร้านอาหารที่มันเป็นฟิวชั่นซีฟู้ดที่เป็นเซตตอนนี้ถ้าเกิดดูในกระแสใน TikTok อะไรแบบนี้ก็จะเห็นเนาะว่ามีร้านนี้อยู่ เราก็อยากลองไปชิม
ก็เดี๋ยววันนี้ไปวัดหลวงพ่อรวย ชื่อวัดอะไรนะวัดตะโก
วัดตะโก
เนาะก็ ดังมานานแล้วแต่ว่าเราก็ไม่เคยไปวันนี้ก็มีโอกาสเนาะก็จะได้ไปสักทีนึงก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวัดตะโกมีอะไรโอเคไป
มา
ถึงแล้วเพื่อนๆวัดตะโกจ้า
ถึงแล้ว จ้าวัดตะโกจริงๆก็ไม่ไกลจากกรุงเทพเนาะเพราะจริงๆก็วัดตะโกนี้อยู่แค่อำเภอภาชีที่อยุธยานี่เองเนาะ ก็ขับรถมาจากบ้านเราก็ชั่วโมงหน่อยๆ
ก็ไม่คิดว่าจะเจริญขนาดนี้เนาะเพราะว่าขับรถมาตลอดทางก็เป็นแบบ ทุ่งนาอะไรเงี้ย ก็ สวยอยู่
เข้ามาก็กว้างขวางเนาะมีที่จอดรถบริเวณนอกวัดเนาะแล้วก็เราก็นั่ง เป็นรถรางเนาะ ที่จากที่จอดรถมาเข้ามาในตัววัดก็ถามว่าเดินได้ไหมก็เดินได้แต่ว่าถ้าอากาศร้อนมันก็นั่งรถมาก็โอเคกว่า
หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก หรือพระมงคลสิทธาจารย์ เจ้าวาดวัดตะโก ซึ่งท่านสิริอายุรวม 95 ปี 7 เดือน 10 วัน 76 พรรษา และท่านได้ละสังขารด้วยโรคชรา พระมงคลสิทธาจารย์ หรือหลวงพ่อรวย ปาสาทิโก เป็นหนึ่งในบรรดาพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แห่งเมืองกรุงเก่า ที่มีความขลังเป็นอมตะ หลวงพ่อรวยมีความเป็นอยู่อย่างสมถะเรียบง่าย พูดน้อยถามคำก็ตอบคำ เป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ เก่งทางด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ วัตถุมงคลที่โด่งดังก็คือ เลสข้อมือ หลวงพ่อรวย ร่ำลือไปทั่วประเทศ
เพื่อนๆ อันนี้เป็นโบสถ์หลังเก่าเนาะ โบสถ์หลังเก่าเนี่ยมีประวัติเรื่องราวที่น่าสนใจเนาะเพื่อนๆ องค์พระประธานข้างบนก็คือหลวงพ่อทองคำที่ยุคเก่าแก่ที่เราจะเห็นด้านบนเนาะ ถัดลงมาก็เป็นหลวงพ่อบุญยฤทธิ์
ใช่หลวงพ่อบุญญฤทธิ์
แล้วก็ที่เราเห็นด้านล่างก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อ
หลวงพ่อรวย
รวย ซึ่งจริงๆเขาบอกว่าโบสถ์หลังเก่าอันเนี้ยเนาะเป็นโบสถ์ที่ใช้สำหรับการปลุกเสกเครื่องรางของขลังในสมัยก่อนไม่ว่าเหรียญหลักหมื่นหลักพันหลักแสนตอนเนี้ยทั้งหมดเนี่ยก็ได้รับการปลุกเสกจากที่โบสถ์หลังเก่าเนี่ยแหละ แล้วก็มีประวัติที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเนาะเขาบอกว่าตอนที่ช่วงหลวงพ่อเนี่ยอาพาธ เขาจะทำการนิมนต์หลวงพ่อบุญยฤทธิ์เนาะองค์การเนี่ยเนาะเพื่อไป เรียกอะไรนะสืบชะตาหลวง ต่ออายุหลวงพ่อแต่ยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้นเนาะ จนต้องแบบว่าทำการขอใช่ไหม
ใช่ต้องขอว่า จะ นำไป ทำพิธีสืบชะตาให้หลวงพ่อ
เนาะเขาก็บอกว่าถึงยกกันขึ้นนะ
ถึงจะยกกันได้ เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เนาะ ถัดมานะเพื่อนๆอันนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหม่
นะ
เนาะสร้างใหม่
ก็จะเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปองค์พระประธานอีกองค์หนึ่งของวัด เราเข้าไปดูกัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป ที่ไหนไปศาลากลางน้ำ ใช่ไหมเราจะไปถวายสังฆทานกัน
ใช่
ถึงแล้วเพื่อนๆศาลา90 ปีหลวงพ่อรวย
เนาะก็ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ให้คนมาถวายสังฆทานกันเนาะเราก็เดี๋ยววันนี้เราจะแวะทำบุญถวายสังฆทานกันหน่อย
ใช่ภายในก็ประดิษฐานพระแก้วมรกตเนาะแล้วก็เป็นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของคนที่แบบมาวัดด้วย
เขาก็ จัด ผังของตัว วัดสวยงามเนาะเพราะอะไรวิทยาที่ว่าต้นไม้เยอะๆ
เขาบอกว่าเขาใช้ทีมจัดสวนของ สวนนงนุชนะมาจัดสวนให้วัดเราถึงว่าเนาะทำไมถึงสวยแล้วก็ร่มรื่นเนาะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไป เจดีย์มหาธาตุ ของหลวงพ่อรวยเนาะ ก็เจดีย์นี้ชื่อว่าเจดีย์อะไรนะ
เจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาทิโกเนาะ
ภายในบรรจุ สรีระหลวงพ่อรวยเนาะ
หลวงพ่อรวย ก็คือหลังจากที่หลวงพ่อเนี่ยเนาะมรณภาพลงแล้วเมื่อปี 2560นะเนาะ สังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยจึงพวกศิษยานุศิษย์เนาะก็นำท่านมาเก็บรักษาไว้ในโลงแก้วเพื่อให้ลูกศิษย์และก็ประชาชนน่ะได้เข้ามากราบไหว้ในพระมหาเจดีย์ ส่วนที่เพื่อนเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นภาพวาดน้ำมัน บนอะไรนะ
ผ้าไหม
บนผ้าไหมคือเป็นเขาบอกเป็นผ้าไหมทั้งผืนเลยเนาะ
ใช่ทอผืนเดียวผืนใหญ่เลยนะ
ก็คือจะบอกเรื่องราวของหลวงพ่อ ชีวประวัติ ส่วนด้านบนเนี่ย เราสามารถขึ้นไปชมวิวไปกราบไหว้กันได้
มีรูปปูนปั้นของพระเกจิอาจารย์ 8รูปมี
จิอาจารย์เนาะ แต่พอดีว่าเราวันนี้ ไม่ได้เปิดให้เข้าเนาะ
วันที่เราไปอ่ะเข้าไม่ได้ก็เลย
เราก็เลยไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้เข้าไปข้างในหลักๆก็จะมีหลวงพ่อโต
ข้างในมาให้ดู หลวงพ่อรวยมีหลวงพ่อคูณ ใช่ไหม
หลวงพ่อรวยปาสาทิโก หรือในสมณศักดิ์พระราชทินานามที่พระครูสุนทรธรรมนิวิทย์เจ้าวาดวัดตะโกตำบลดอนย่านางอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระเกจิอาจารย์แนวหน้าในยุคนี้ ที่งดงามด้วยปฏิปทาศีลวัตสัจคุณ ดำรงสมณเพศอย่างสมถะ เป็นพระนักปฏิบัติมากว่าที่จะเป็นพระธรรมกถึก ทั้งเป็นพระนักพัฒนาทำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดตะโก ท่านได้สืบทอดพุทธาคมมาจากหลวงพ่อชื่นวัดภาชี ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งสืบทอดวิชาพุทธาคมมาจากหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ผู้เป็นพระบูรพาจารย์ที่โด่งดังเลื่องลือกิตติศัพท์ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งสืบสายพุทธาคมโดยตรงจากหลวงพ่อแก่น วัดวังแดงเหนือที่เชี่ยวชาญวิชาอาคมโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีเป็นหนึ่งอีกด้วย
เดี๋ยวพอเราไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วเรามาดูนี้กันดีกว่า เลทเนาะที่ใครๆก็ต้องพูดถึงเลทหลวงพ่อรวย
รุ่นอะไรดังๆชนะจน
อือฮึ
จริงๆก็ ราคาแตะไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆ <laughs> ที่มีอยู่เราก็แตะไม่ได้
ก็แต่ว่ามันก็มีหลายราคาเนาะในส่วนนี้ก็จะเห็นตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นเนาะ
ใช่ ถ้าเป็นรุ่น ใช่แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ทันหลวงพ่อเนี่ย แตะไม่ได้แล้วนะจ๊ะเป็นหลักแสนแล้วนะจ๊ะ
เป็นหลักแสนนะเพราะว่าเราลองถามดูเนาะก็จะมีบางรุ่นที่ทัน เขาเรียกว่าทันหลวงพ่อปลุกเสกเนาะ
ทันหลวงพ่อ อืม
ก็ลองเดินดูเผื่อใครเราเรียกว่าแล้วแต่ศรัทธาเนาะก็ลองมาเดินดูก็อยู่ในบริเวณวัดนี่แหละของ
ก็ ตอนนี้เรามาซื้อที่ดินถวาย วัดเนาะก็ตารางวาละ100ถ้า5ตารางวาก็จะได้ พระ1องค์ ก็วัดตะโกเนี่ยเดิมมีพื้นที่อยู่แค่17ไร่นะเพื่อนๆตอนนี้ก็ เป็นหลักร้อยไร่แล้วก็มาจากที่พวกเราช่วยกันซื้อนี่แหละ
อันนี้นะเพื่อนๆอันนี้เป็นส่วนของทางวัดเลยเนาะก็จะอยู่ด้านหน้าที่เข้ามาก็จะเป็น
อันนี้วัตถุมงคลของทางวัด
ใช่ก็จะมีพวกส่วนมากก็จะเป็นผ้ายันเนาะ ก็จะมีผ้ายันม
เลีดข้อมือ
แล้วก็อันนี้คือที่เราถ้าเกิดทำบุญ500เนาะก็จะได้ถวายก็จะได้พระหนึ่งองค์
โอเคเนาะวันนี้ วัดตะโก กราบหลวงพ่อรวยแล้วเป็นไงบ้างมงคล
ก็ เคยได้ยินแต่ชื่อเสียงเนาะแล้วก็คือชื่อเสียงแถมเราก็ยังเคยได้รูปของหลวงพ่อซึ่งเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้ของวัตถุมงคลที่เราได้มาแบบฟรีๆโดยที่คนแบบว่าให้เรามานั่นคือหลวงพ่อรวยเนาะซึ่งพอเรามาถึงที่วัดนี่เราก็ตกใจว่า
ใช่
อ้าวนี่คือหลวงพ่อรวยที่มีคนเคยให้เรามาหรออะไรแบบเนี้ยเนาะ
ใช่ก็มีคนให้เรามาตั้งแต่
สมัยหลายสิบปีก่อนเนาะ
เป็น หลายสิบปีเนาะเราก็ไม่รู้จักหลวงพ่อรวย <laughs> นะตอนนี้เราก็ต้องไปทวงคืน
ก็ได้รู้จักนะ <laughs> ก็รู้จักก็ได้มากราบไหว้เนาะ
<laughs>
ก็ถือว่า ยังถือว่ายังเป็นฝากตัวเป็นศิษย์ทันนะตอนนี้
ถึงแล้วนะเพื่อนๆฟิวชั่น ซีฟู้ดอยุธยา10เมนู 1,599 บาท เนาะได้ซีฟู้ดจุกๆ
10 อย่าง
10เนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่า เป็นยังไง
ถึงแล้วนะเพื่อนๆ ก็เป็นร้านสไตล์แบบเหมือนบ้านทรงไทยเนาะจริงๆนะเขาจะมีส่วนที่เป็นห้องแอร์ที่เป็น
ก็จัดโซนไว้
outdoor แล้วก็เป็นส่วน ด้านบนทำเหมือนเป็นบ้านทรงไทยเนาะแล้วก็เป็นชั้นบนของบ้านก็เป็นอีกสองโต๊ะวันนี้เราจองมาล่วงหน้าแค่อย่าเรียกว่าล่วงหน้านานเลยเราจองล่วงหน้ามาตอนเช้าเนี่ยแหละ เราก็ได้โต๊ะด้านบน
ได้ VIP ข้างบนนะเพื่อนๆ 4ที่นั่ง
<laughs>
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นั่งเราจะเป็นยังไงด้านบน นะไปดูกัน
อ้าวอยู่ไหนกันจ๊ะ
วันนี้เรามากินอาหารฟิวชั่น ซีฟู้ด
อยุธยา
อยุธยานะจ๊ะ ร้านนี้เป็นอาหารทะเล10อย่าง 1,599 บาท
ไหนโชว์เมนูหน่อย
1599นะจ๊ะ10อย่าง3คน คิดว่าจะกินหมดไหม
มาแล้วจ้าอย่างแรก
อันนี้กุ้งถังนะเพื่อนๆน่ากินมาก จริงๆไม่ใช่กุ้งมันคือทะเลถังเนาะก็รวมทะเล
ลักษณะคล้ายๆ ผัดอะไรนะ
ดูแล้วคล้าย
<laughs> คล้ายผัดขี้เมา ผัดพริกเผา
ๆพริกเผา
<laughs> พริกเผาทะเลเนาะ
กินปลาหมึกแล้วกันนะมันน่าจะกินง่าย มันคือทะเลผัดพริกเผา อะไรมาส่งจะเนี่ย
เนี่ยมันคือ3อย่างมี กั้ง มีกั้งยำแซลมอนแล้วก็อันนี้ก็คือ หอยแครงขอชิมแซลมอนหน่อย แซ่บแต่ไม่จี๊ดจ๊าดแบบมากเท่าไหร่
หอยนางรมมาส่งนะจ๊ะ เดี๋ยวจะชิมหอยนางรมนะเพื่อนๆ สดนะเพื่อนๆ ต้องกินกับกระถิน ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ยำมาม่านะเพื่อนๆยำมาม่าแบบฟิวชั่น เขายำแต่มาม่านะเพื่อนๆแยกเครื่องเนาะไฮโซอ่ะ
แยกเครื่องกันมาต่างหากเนาะ
เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเป็นยำมาม่านะเพื่อนๆ เนี่ยเขายำแต่เส้นนะ แล้วก็แยกเนื้อสัตว์ออกมา อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าฟิวชั่น
มีคนแอบกินหอยเนาะ แอบกินหอยหลังกล้อง เต็มปากเลยนะจ๊ะ เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวลองชิมกั้งดูบ้างนะเพื่อนๆ กั้ง สดนะ
มาแล้วจ้า มาอีกหนึ่งอย่าง
ต้มยำกุ้งน้ำข้นนะ เอ๊ะต้มยำทะเลน้ำข้นใช่ไหม
ใช่
เกลือนี้เราเปลี่ยนจากหม่าล่าเป็นทะเลนะใช่ไหม
ใช่ก็คือจริงๆในเมนูเขาอ่ะจะเป็นต้มหม่าล่าเนาะ แต่เราขอเปลี่ยนเป็นต้มยำ ทะเลแทน แต่เพิ่มเงินนะจ๊ะ อันนี้แหละเมนูเด็ด
ไฮไลท์นะเพื่อนๆอันนี้กุ้งเผา10ตัว เนาะ ถ้ามาอยุธยาเราก็ต้องกินกุ้งเผาถึงจะเรียกว่ามาอยุธยาใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าเราไม่ต้องไปที่อื่นเลย เราก็มาที่เนี้ย มันอยู่ในเซ็ตละ
คุ้มเลย สั่งทีเดียว
10 ตัวนะเพื่อนๆ ไซส์กำลังกินนะเนาะ
ใส่กำลังดี
มีมันๆด้วยจ้า น้ำจิ้ม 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 กุ้งดี กุ้งสด เด็กกินได้เนาะ ไม่เผ็ดมาก
กุ้งเผานะเพื่อนๆ
นี่มันปลาหมึกย่าง
อ้าวเหรอ ปลาหมึกย่าง พอดีพูดผิดทั้งวันเลย ตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆ ทีเด็ดของวันนี้คือกุ้งเผาถูกไหม
ถูกต้อง
เนาะ ก็โอเคเนาะอาหารวันนี้ ดูแบบจุกๆ
ก็ได้ทะเลเนาะ10 อย่าง
10 อย่าง เน้นๆเลย
ถ้าเกิดแบบว่ามันก็เหมาะสำหรับสมมุติว่าเราไปไหนแล้วเราไม่รู้จะสั่งอะไรก็มีคนจัดการให้เราหมดเลยนะอ่ะ10 อย่างไม่ต้อง
ใช่แบบจัดเซตให้เราเลยไม่ต้องคิดเอง เนาะ อย่างสุดท้ายเนาะอันนี้
ก๋วยเตี๋ยวเรือกระทะร้อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือกระทะร้อน <laughs> ไม่ใช่ผัดแห้ง ก็เส้นมันเหมือนเป็นวุ้นเส้นนะเพื่อนๆแล้วก็รสชาติก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอร่อยคล้ายๆผัดไทยคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือครึ่งๆเนาะ
มา ชิมกันต่ออย่างต่อเนื่องจ้ะ
เพื่อนๆ อิ่มแล้วจ้า อิ่มยังมงคล
โอ้โหอย่าเรียกว่าอิ่มเลยจ้ะจุกเลยจ้ะ
จุก จุกไปเลยนะจ๊ะ
1599เนาะ
1599บวกบวก จุกจุกเนาะตอนนี้ตาปือแล้วอิ่มมาก
ถ้าเกิดมาเนี่ยเนาะเราแนะนำให้เป็นช่วงเย็นนะเนาะเพราะว่าถ้าเป็นกลางวันเนี่ยมันจะร้อนจริงๆอ่ะเขาว่าร่มรื่นนะแต่พอดีว่าเรานั่งอยู่ด้านบน
ก็ VIP อะเนาะขึ้นข้างบนเลยจ้ะชั้น2เลยจ้ะร้อนนะจ๊ะใครมาแนะนำให้มาตอน 5-6 โมงเย็นเนาะให้จองช่วงนั้นดีกว่า
อาหารฟิวชั่นอะเนาะรสชาติแบบ รสชาติอาจจะแบบกลางๆก็คือเด็กกินได้
เด็กกินได้ กลางๆฟิวชั่นจ้ะ
เพราะว่าเป็นอาหารอะไร
จานเจออะไรก็จัดสวย อาหารหน้าตาดีถ่ายรูปสวยที่แบบได้เลยก็คือความสดของอาหารซีฟู้ดแบบสดจริงๆ
โอเค
เนาะ กินข้าวต้องกินหวานนะเพื่อนๆใช่ไหมช่วงนี้อะไรมา
ลิซ่ามาลิซ่ามาสายไหม
ลิซ่ากินสายไหมนะเพื่อนๆเราจะไปกินสายไหมอยุธยาเขาเรียกอะไรนะโรตีสายไหม
ใช่
อยุธยาเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านไหนร้านดัง
ป่ะ
เพื่อนๆ เป็นไงบ้างจ้าวันนี้
อืม
1 วันในอยุธยาจัดเต็มอีกแล้ว
ถามว่าเป็นยังไงอ่ะอันดับแรกเลยคือร้อนมาก <laughs> วันนี้ยาร้อนร้อน
ร้อน อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนร้อนมากนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็วันนี้ ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเนาะออกสายด้วย
อืม
เนาะก็ได้ไปวัดหลวงพ่อรวย
อืม
วัดอะไรนะ วัดตะโกเนาะแล้วก็ได้ไปกินอาหารอะไรนะ
วัดตะโก
ฟิวชั่น
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดเนาะก็คุ้มดีนะ
อืม
เซ็ต 1,599
เท่าไหร่นะ1,599 กับข้าว10 อย่างนะ
1,599 ซีฟู้ด10 อย่างเนาะก็จุกๆเลยวันนี้ อิ่มมากเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อของฝาก
มันเดี๋ยวนี้เขาจอดไม่ได้แล้วไงนะข้างหลังนะเขาห้ามจอดก็คือก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนลงไปแล้วเราก็มีหน่วยกล้าตายวิ่งลงไปซื้อ
เขาห้ามจอด ใช่ ก็ต้องส่งตัวแทนลงไปซื้อเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่ได้กิน เพราะว่าเขาห้ามจอดเนาะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด
กด Subscribe เนาะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วย กระดิ่งไงนะลอง
<laughs>
ก็ต้องกระดิ่งกิ้งๆนะ ก็อย่าลืมติดตามช่องเราเนาะ ช่องอะไร
Time to travel by ลุงขี้เมาจ้า
ลุงเมาแดดนะ เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้ก็แค่นี้เนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย